สวัสดีครับผมพี่ๆทุกคนเนาะทักทายกันกับสุรินทร์ไลฟ์สไตล์นะครับเดี๋ยวไปชมเลขนะครับผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ไปเจอน้องที่ให้ ตัวเลข 041 นะครับที่เลขท้ายทำตัวยังไงก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมอบค่ากาแฟให้น้องเขาเป็นค่าขนมเนาะแล้วเป็นค่าใช้จ่ายในบางส่วนขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวไปชมครับว่าผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้บนล่างให้ตัวไหนครับสำหรับเลขเด่น ไปชมคลิปกันครับผม สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับทักทายกันยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้อากาศดีหน่อยหนึงนะครับอากาศก็บ่ค่อยร้อนมาได้ครับมื้อนี้เฮาไปสัมภาษณ์หนุ่มหล่อใจจิตใจงามนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเป็นสังกะลีนะครับผมแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับพี่ๆทุกคนนะครับสุรินทร์ไลฟ์สไตล์นะวันนี้ทักทายกันทางช่อง YouTube เนาะก็เพิ่นบอกเลขนะครับถือตัวใดก็140นะครับ140 041เอาเป็นเลขท้าย3ตัวเนาะ041เนาะเป็นเลขท้าย3ตัวงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเลขผมกับสิมาสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งเนาะท่าน สนับสนุนค่าขนมมานะครับผม ช่วยน้องเขานะครับเป็นค่าขนมมาขอบคุณพี่ๆ FC เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆงวดนี้ได้ฝันไป
ยังเลยครับ
ยังเลยเป็นบออ๋อยังมาทันฝันฝันเมื่อใดผมสิลงให้นะครับเอ้า น้ำมาแต่ทางไหนเลย
ได้สถานที่ดีๆก็
ได้สถานที่ดีๆเนาะ
ขอเพิ่นนะครับ
กลับไปนอนหมองเก่าไปสั่น หมองนั้นฝันแม่นกลับไปนอนหมองเก่าเนาะ ยังไงก็ทักทายกันเนาะกับตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีเนาะก่อนจะเข้าเรื่องเนาะผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ให้ก่อนเลยนะครับก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้ บนนะครับ0กับ9แล้วล่างก็0กับ9ครับวิ่งบนล่าง0กับ9เนาะงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2569นะครับจดเอานะครับเพราะว่าผมบ่ได้มีประกาศนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าผมเก็บของเข้าห้องหมดแล้ว นะครับจะได้กราบฝากพี่ทุกคนนะครับสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำงานอย่างน้องเขาด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจแบ่งปันนะครับเป็นค่าขนมค่ากาแฟนะครับผมขอบคุณพี่ๆนะครับที่กดติดตามทางช่อง YouTube ทั้ง2ช่องทาง นะครับวันนี้กะผู้ใหญ่ใจดีฝากมาบอกนะครับว่างวดนี้เด่นบน9กับ0เด่นล่าง9กับ0ตัวเดียวกันนะครับ0กับ9จะมาไหมไปลุ้นกันนะครับงวดนี้ เพราะว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีมาจากครูบาอาจารย์นะครับบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้เลขทำเองไม่ใช่เลขคำนวณเนาะ15ชุด งวดที่ผ่านมาเข้า48เนาะไม่ต้องกลับบนล่าง <laughs> วันนี้พอได้มากนะครับถามด้วยครับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เนาะ อาจจะเป็นมือแรงก็ได้นะครับเพราะว่าพี่เอกชัยเพิ่นก็ปล่อยแล้วนะครับส่วน พี่เอกชัยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมลงให้เนาะเลขล่างพี่เอกชัยทางช่องสุรินทร์ไลฟ์สไตล์เนาะ น้องตอนนี้ก็คือช่วยกันให้น้องเขาพัฒนาโอ้นะครับถ้าเห็นน้องเขาทำงานดีๆอย่างนี้คนไหนจะสนับสนุนค่าเหนื่อยค่าล้าก็ จัดมานะครับผมเป็นค่ากาแฟนะครับให้น้องเขาเนี่ยทำงานดีมากนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อนนะก็อีกคนนึงเนาะที่ทำให้ผมไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะตอนช่วงขาผมหักที่มาตอนนี้เนาะ ดูสิครับสังเกตครับขมักเขม้นครับก้มหน้าก้มตาสู้ชีวิตจริงๆครับไปดูหน้าใกล้ๆครับน้อง เป็นไงครับโอ้ทำไมต้องก้มด้วยน้อง
ฝุ่นมันเยอะครับ
มันเยอะใช่ไหม ก็ฝากด้วยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีครับ เด่นบน 9 กับ 0 เด่นล่าง 9 กับ 0 งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะครับ ก็ยังไงก็ฝากก็ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ครับ มาแรงแซงทางโค้งนะ ขอให้ปังๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางจากเรานะครับผม